สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ro ครับวันนี้นะครับ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะมีอะไรเข้ามาใน ro บ้างครับถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่อ่าส่งท้ายก่อนที่จะอัปเดตใหญ่นะครับมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็เริ่มจาก Festival Event ก่อนนะครับก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือ Treasure Hunter นะครับตรงนี้ก็อย่าลืมไปทำ quest นะครับแล้วก็ไปขุดสมบัติกันได้แบบเดิมเลยนะครับผมที่ด้านซ้ายของมอร็อกหรือว่า map หักไม้นั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับสามารถทำ quest ได้สามครั้งเราก็ไปขุดของเพื่อนไปช่วยขุดได้เหมือนเดิมเลยนะฮะอ่ะต่อไปมาลังโด supply นะครับก็อันนี้ก็เช่นเดิมครับมากันบ่อยอยู่แล้วนะครับสำหรับกิจนี้นะครับก็ให้เราเลือกของที่เราต้องการนะครับหนึ่งชิ้นนะฮะอ่ะแล้วเราก็สามารถที่จะรอเวลาตรงนี้นะครับแล้วก็ได้แต้มลูกเต๋าไปในวันถัดไปก็มาทอยรับของกันฟรีๆเลยนะครับหลักๆเลยในวันนี้นะครับที่มาใหม่เลยนะครับก็คือเรื่องของ Pass นั่นเองครับสำหรับรอบนี้นะครับก็จะเป็น Pass Artist นั่นเองนะฮะรอบนี้นะฮะราคาเหมือนเดิมนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า กับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับอ่าซึ่งถ้า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับจะได้เฟืองแดงด้วยนะครับรอบนี้อ่าก็คือจะดีขึ้นอ่าจะดีขึ้นนะตรงนี้จะได้เฟืองดงเฟืองแดงเข้ามานะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ Green Lantern ตัวนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหลังนะครับอ่าทำ damage ต่อ Undead ห้าเปอร์เซ็นต์ นะใครสายเก็บแฟชั่นก็ต้องมีนะครับอ่าโอเคต่อมานะครับของใน pass เราเป็นยังไงบ้างนะครับเลเวลหนึ่งถ้าเติมมาเลยนะฮะคุณก็จะได้ Money Eyes มานะครับตัวนี้นะอ่าคือจริงๆต้องบอกว่าแฟชั่นใน pass มันก็ไม่ใช่แฟชั่นที่เอามาใช้งานหรอกมันก็เป็นแฟชั่นเฉยๆนะครับอ่าก็เป็นตารูปเงินนะครับอ่าแล้วก็ของใน pass นะครับไส้ในก็ ต้องถามว่าปรับเหมือนไต้หวันหรือยังยังนะครับไต้หวันจะดูดีกว่านี้นะครับเพราะไต้หวันก็จะมีพวกเศษการ์ดม่วงเอ่ยนะครับอ่ามีพวกแบบว่าอ่าตัว Chaotic Fragment นะครับหรือว่ามีพวกรูปปั้นขนนกขาวอะไรด้วยนะครับแต่ของเราเนี่ยก็จะเน้นไปทางตั๋วกาชาค่อนข้างเยอะนะครับผมอาจจะมีพวกตั๋วสัตว์เอ่ยตั๋วการ์ดเอ่ยนะครับตั๋ว แฟชั่นเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของอื่นๆนะฮะ อ่า เลเวล สี่สิบ ก็จะมีหมวกให้นะครับ เป็นหมวก artist นะฮะ รู้สึกว่าตัวผู้หญิงกับผู้ชายจะไม่เหมือนกันด้วยไหม อันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม อ่า เนาะ อ่า แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะมีพวก อ่า ไข่เฟืองดงเฟืองแดง ใครจะย้ายอาชีพก็เก็บเอาไว้ได้นะครับ เนี่ยฮะ ตัวกาชาแน่นๆเลยเนาะ อ่า เนี่ยไข่เหมือนเดิมนะครับ เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีตีตีบวกเอ่ย คุกกี้ทองนะครับ เลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่ได้เติมพาสก็จะได้ด้านบนด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นเขาแบบนี้เลยนะ ทำ damage ต่อ wind monster สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีในยุคนี้นะครับ อ่า แล้วก็ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ก็วน loop ของเดิมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่เลเวลร้อยก็จะได้ชุดนั่นเองครับ สำหรับตัวชุดนะครับ ก็เป็นชุด tier สีส้มนะครับผม อ่า สี สีทองนะ เพิ่ม P damage หนึ่งจุดห้า M damage หนึ่งจุดห้า ร่ายเวทนะครับ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม All Stat หนึ่ง นะครับ <laughs> ก็คือเป็นชุดแบบว่าน่ารักปุ๊กปิ๊กนะฮะ เอาไปใส่ได้เลยนะฮะ คือความสามารถคือมันแบบว่าใช้งานไม่ได้นะฮะ เออ เอามาใส่สวยๆอย่างเดียวได้นะ เออ ชุดก็จะขาดขาดนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ ก็จะตามนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวของเหรียญนะครับ เหรียญไปเรื่อยๆ มาดูในส่วนของ Pass Shop นะครับ Pass Shop นะครับ มีการอัปเกรดไหม Pass Shop ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเทียบกับเซิร์ฟไต้หวันแล้วเนี่ย เซิร์ฟไต้หวันก็ยัง คงจะดีกว่านะครับผมสำหรับเรื่องของ Battle Pass นั่นเองนะครับ ตอนนี้คือทำไมผมถึงพูดว่าเฮ้ยเปรียบเทียบกับไต้หวันเยอะนะครับ เพราะว่ามันกำลังจะแข่งโอดินข้ามเซิร์ฟไปเจอกับไต้หวันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างไม่เกมน่าจะปรับให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดอะเพราะว่าไต้หวันเขาก็เปิดมาก่อนใช่ไหมทรัพยากรอะไรต่างๆเนี่ยก็มันมีเวลาหามากกว่าหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตอนแรกเลยคิดว่า Pass เนี่ยจะปรับตามไต้หวันด้วยนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ตรงนี้ใครที่อยากจะจัดนะครับ ro Pass ในราคาที่ถูกนะครับ ก็ไปจัดกันได้กับร้าน Pay to Win Top Up ได้เลยนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จริงๆในวันนี้เนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้มีอะไรมากเนอะก็จะมีแค่ Treasure Hunter นะครับ มีมารังโด Supply นะครับ แล้วก็ตัวของ Pass ใหม่ สาม อย่างเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีอัปเดตใหญ่ครับผมก็รอติดตามกันนะครับว่าแฟชั่นใหม่จะเป็นอะไรนะครับ คอนเทนต์ใหม่ๆที่จะมาพรุ่งนี้เนี่ยคืออะไรนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตข่าวสารเล็กๆน้อยๆก่อนวันอัปเดตใหญ่ละกันนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าใน stream ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ